เออสงสารผมอย่าอย่าเอาอะไรกับผมเลยชีวิตผมก็ผมเป็นอย่างนี้แหละขำๆไป
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นพ่อผมลงเหรอพ่อลงว่า อย่าไปถือสาลูกผมนะครับ ผมมาเป็นไบโพล่าน่าจะเป็นไบโพล่าไอ้ไม้ว่าพีเอสเป็นอะไรอ่ะพีเอสเป็นไบโพล่าปะเนี่ย คนหน้าตาดีคนคิดเป็นธรรมดาแหละ โสดสุด โสดมากด้วยใช้คำนี้ วันนี้ไอ้ขี่ม้า ไม่แปลกหรอกที่ใครจะเห็นหน้าผมแล้วจะคิดแต่เพราะว่าผมหน้าตาดีไง บางทีพูดไปก็อายตัวเองอะ <laughs> เขิน
ขอบคุณนะครับ
จะหาที่ไหนได้โถคุณมาจังหวะที่ดีที่สุดแล้วตอนผมโสดอะ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ความเมตตานะครับกับผู้พิการ
ตอน ชอบ ก็บอกว่ามาทันเวลาช่วงช่วงที่ดีที่สุดด้วย
ทางด้านสายตานะครับ
ช่วงที่แบบว่าไม่ต้องปิดบังอะ
ท่านเลยที่พี่น้องมากันเยอะเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ขำอะไรกันวะ เนี่ย
อากาศร้อนมากนะครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ก็
ดูคอนเสิร์ตมา
จากทีมงานพงศรรามน้ำเพชร
กลับบ้านดูตัวเรานะ
เดี๋ยวฟังเสียงเพลงครับจากเพลงสอนรามของเรา อีกสักหนึ่งหรือสองผลงานเพลงครับเดี๋ยวรอความพร้อมเพรียง เราก็จะเริ่มโชว์กันเลย
บ่นอะไรไม่ได้บ่นเนี่ยเขาเรียกว่าขายของ
นะครับ และก็ฝากไปด้วยครับรายการทีวีนะครับ
โสด
ของเพลงสอนรามของเรา
แต่คนโสดใช่ เธอเธอไม่รักฉันตอนนี้เธอรู้ไหมว่า
เดือนเมษายนนี้นะครับบางท่านก็ยังชนะแล้ว
น้ำมันพายจากพิจิตรมันแรงแค่ไหน
รายการสามแซ่บนะครับ ทางช่องสามนะครับพบกับเพลงสอนรามของเราพี่น้อง
เออ โถหล่อไม่ อย่าพูดพี่แอนอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูดคำนี้ ถ้าเธอจะรักฉันหรือไม่รัก ถ้าเธอไม่รักฉันเธอรู้ไหมว่า น้ำมันพายจากพิจิตรมันแรงแค่ไหนฮะ พันสามร้อยคนอะรักหมดอะ ที่เขามาดูเขาไม่ได้อะไรนะเขาว่างเขาไม่มี เนี่ยขอขอถ้าคนเราคอมเมนต์อย่างเงี้ยมันจะช่วยดันนะทุกคนอย่าถือสาแล้วเราพูดอะไรเล่นๆขำๆอะไรก็อย่าถือสาละ ผมว่าผมแค่อยากสนิทกับทุกคนอะไรเงี้ย จะได้สนิทสนิทไง อย่างที่บอกว่าให้แล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องให้ให้แล้วไม่มีปัญหาก็ให้ ผมก็ดีใจถ้าให้แล้วมีปัญหาผมก็ไม่อยากรับรางวงรางวัลอะไรเงี้ย ถ้าให้แล้วแบบเออไม่มีปัญหาอะไรฉันฉันให้เธอฉันฉันก็ชิลอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ค่อยให้ เพราะเรา เป็นเหมือนญาติกันได้มันไม่คือไม่อยากมองว่าผมเป็นลิเกเป็นญาติกัน เป็นพี่น้องลูกหลานหรือว่าเป็นแม่อะไรเงี้ยเพราะผมไม่ไม่มีแม่แล้วไง เข้าใจปะ เออ เหลือพ่ออย่างเงี้ย ก็ ช่วยมาเป็นญาติผมหน่อย คงจะแรงจริงอ่าบอกแล้วอย่านะจ๊ะน้ำมันพายจากพิจิตรเนี่ยมันช่างดีหลาย อยากได้เป็นแฟนค่ะ อ้ายน้องแนน จะบ้าเหรอเราพวกกันเธอ ไม่มี เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเธอจะมาได้ฉันเป็นแฟนได้ยังไงฮะ มามาเอาชุดมาเพียสมา